ต่อกันที่หนุ่มหล่อสายมูของดิฉันกันบ้างดีกว่าค่ะสำหรับหนุ่มท็อป
ค่ะ
จรณนี่มูให้สุดแล้วหยุดที่ความปังเด้ออันนี้หนุ่มท็อปเขาบอกพี่แจ็คเกอรีนเอาไว้แบบนี้นะคะถึงแม้ว่าตัวเขาเองเนี่ยจะเป็นคนรุ่นใหม่แต่หัวใจถวายวัดเลยอย่างนี้แล้วไม่ร้อง หนุ่มท็อปเขาเล่าให้ฟังนะคะว่าต้องแยกแบบนี้ part มูเตลูเนี่ยก็ต้องไปขอองค์เทพต่างๆใช่ไหมแต่ใน part ของการทำบุญเพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา
ค่ะ
ก็เป็นอีก part หนึ่งเป็นอีกส่วนหนึ่งอย่างช่วงออกพรรษาช่วงปลายเดือนตุลาคมที่จะถึงเนี้ยหนุ่มท็อปเขาก็เตรียมตั้งกองกฐินผ้าป่าที่วัดประดู่ศรีไพวันจังหวัดร้อยเอ็ดนะ
ไปไกลเชียว
ใช่ค่ะหนุ่มท็อปเขาตั้งใจจะสร้างโบสถ์ให้กับวัดที่นี่เนื่องจากว่ามีความเลื่อมใสและศรัทธากับพระอาจารย์ที่เป็นสายปฏิบัติ
ค่ะ
แล้วยังเล่าให้ฟังด้วยว่าเคยฟังคำสอนของท่านแล้วมันทัดจิตทัดใจเหลือเกิน
นี่
ทัดใจที่ธรรมะที่ท่านสอนครับอันนี้ก็จะเป็นแบบพระ ที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับบวกกับ ท่านอยากจะ สร้างโบสถ์อะไรอย่างนี้ด้วยอะไรเงี้ยครับก็ไปร่วมกัน ผมทำไม่ค่อยได้คาดหวัง แต่ว่าถ้าไปมูก็คาดหวัง แต่ถ้าเป็นกฐินเป็นอะไรอย่างเงี้ย เราทำเพราะว่าเราศรัทธาพระอาจารย์ดีจริงๆ ดีจริงๆ
เดี๋ยวรอติดตามได้
ขอย้ำ
นี่ไงใครเขาว่าดีแล้วก็ไปไกลแค่ไหนก็ไปได้
ใช่ ด้วยใจศรัทธาค่ะ
เนี่ยแหละไกลแค่ไหนก็ไปได้
ค่ะ
โดยเฉพาะไปหมู่ แต่